เรื่องของ Memory บ้างนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับ Memory สูงสุดอยู่ที่ 64 GB แบบ DDR5 นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 4,800 Mega Transfer per sec สวัสดีครับพี่น้องชาวไอทีทุกท่านครับ พบกับผมฮิม QuickServe สำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารีวิวโน้ตบุ๊กนะครับจากทาง ASUS นะครับในรุ่น ExpertBook B7 Flip ตัวนี้เลยนี่อยู่ด้านหน้าผมนะครับB7 Flip ตัวนี้เป็นรุ่นจอ 14 นิ้ว ข้อดีนะครับของซีรีส์ที่เป็น Flip ก็คือว่าตัวจอสามารถที่จะเปิดได้ 360 องศานะครับ สามารถทำงานแบบ ไปเรียกเป็น clamshell เนาะ ปกตินะครับ หรือว่าจะทำแบบลักษณะ เป็น Presentation Mode นะครับ หรือว่าจะทำเหมือนเป็นแท็บเล็ตเลยก็ได้ นะครับ เราสามารถถือไปไหนก็ได้ เข้าห้องน้ำก็ถือยาวเลยนะครับทำงานได้ทุกลักษณะการใช้งานเลยสะดวกมากนะครับ ตัวนี้นะครับข้อดีก็คือว่ามีออปชันที่ ใส่ซิม 5G ได้นะครับ มีความเร็วในการส่งผ่านข้อมูลที่เหนือกว่า 4G เยอะมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของตัวจอเองที่เป็นแบบทัชสกรีนแล้วก็รองรับการทำงานคู่กับ stylus ซึ่ง stylus ไม่ได้แถมมาให้เป็นออปชันที่เราต้องซื้อเพิ่มครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงนะครับตัวจอแล้วก็ออปชันพอร์ตต่างๆ ที่มีให้เราได้ใช้งานกันครับ เริ่มต้นจากวัสดุก่อน ตัวนี้เป็นแมกนีเซียมอลลอยนะครับทั้งตัวเลยนะครับ ก็ให้ความแข็งแกร่งทนทานสีก็จะเป็นสีเทาๆ grey ๆนะครับ มีความด้าน นะครับ จะไม่มีรอย นะครับ นี่ตัวฝามันนะไม่มีรอย นะครับ ทั้งตัวฝาเคสนะครับ แล้วก็ตัว body ภายใน ตัวนี้นะครับ เวลาเรามือมันๆเนาะเวลาเราทำงานจับอะไรมาเนี่ยมาทำงานปุ๊บเนี่ยตัวโน้ตบุ๊กมันก็จะไม่มีคราบไขมันจากนิ้ว อันนี้ก็ถือว่าดีไซน์ได้โอเค คือผิววัสดุเนี่ยเป็นทั้งตัวเลยนะครับ ด้านล่างเคสนะครับ ด้านใต้ฝาแล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับเป็นแบบด้านหมดเลยนะครับ เก็บลบพวกริ้วรอยได้เป็นอย่างดี ตัวจอนะครับเป็นจอ 14 นิ้วนะครับที่ให้อัตราส่วน 16 ต่อ 10 นะครับเป็น WUXGA นะตัวนี้เองก็เป็นทัชสกรีนอย่างที่ผมได้แจ้งไปแล้วนะฮะ ด้านบนของตัวจอเองนะครับก็ มีกล้องนะครับมี Camera Shield มาให้ด้วย ถ้าเราปิดมันก็จะมีสีส้มติดนะตรงนี้ให้รู้ว่าโดนปิดแบบ manual อยู่นะครับ อันนี้ไม่ว่าเราจะเปิดกล้องหรือว่าเผลอนะครับมีแอปโดนแฮ็กเข้ามาเปิดกล้องเนี่ยยังไงก็ไม่เห็นเรานะปิดอยู่ตลอด แล้วก็ กล้องเนี่ยทำงานร่วมกับตัว IR Camera ด้วยมีมาให้ นี่มันซ่อนอยู่นะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ก็ทำให้เราสามารถที่จะทำพวก Face Recognize นะครับ Login Windows Hello อะไรพวกเนี้ยนะครับได้ทันทีเลยนะครับเป็นฟีเจอร์ที่มีมาให้เลย แล้วก็มีไมโครโฟนนะครับ2ตัว ตัวนี้เป็นคุณภาพเสียงระดับ HD นะครับคราวนี้ ตัวกล้องนิดนึงแล้วกันนะครับ ตัวกล้องเองเนี่ยก็เป็นกล้อง HD นะ ตัวนี้ไม่ใช่ Full HD นะครับ ตัวนี้เป็น HD 720นะฮะ พื้นที่การแสดงผล นะครับทาง ASUS เคลมว่าให้พื้นที่ นะครับสัดส่วนประมาณ 81% ของตัวหน้าจอนะนั่นหมายถึงว่าถ้าเราเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยนะครับขอบจอจะค่อนข้างบางเลย นะครับการดีไซน์แบบนี้ก็จะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีขนาดเล็กลง เพราะว่า จอเนี่ยนะครับ14 นิ้วเนี่ยสามารถแสดงผลได้เกือบเต็มเลยนะครับ 80%นะจอให้ความสว่างสูงมาก 500 nit นะครับจากที่ผมรีวิวมา ASUS เองเนี่ยจอค่อนข้างสว่างมากนะฮะ500 nit เองเนี่ยเวลาเราไปทำงานข้างนอกเนี่ยก็ ค่อนข้างสะดวกเวลาไปอยู่ร้านกาแฟตอนกลางวันเที่ยงๆแดดเปรี้ยงๆเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเห็นภาพการแสดงผลได้ ชัดเจน รวมไปถึงเขามีฟังก์ชัน private view ด้วย ผมจะใช้เป็นภาษาไทยว่าอะไรดีนะครับ เขาเรียกว่าจอกันเสือก ผมใช้คำนี้แล้วกัน ก็คือว่าเมื่อเราทำงานอยู่เพื่อนที่อยู่ด้านข้างเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะอ่านข้อความเราได้ เราสามารถที่จะเห็นชัดที่สุดได้เพียงคนเดียวอันนี้เหมาะกับธุรกิจมากๆ ก็ข้อมูลที่สำคัญของเราเนี่ยก็ไม่ให้ใครนะครับมาแอบดู ประมาณนี้แล้วกัน ในส่วนของตัวจอนะครับบานพับ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับสไตล์ ASUS นะครับสังเกตนะเวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ มันจะยกตัวเครื่องขึ้นมาด้วย ทำให้มีองศานะครับในการวางมือ นะครับในการพิมพ์เนี่ย สะดวกมากกว่าเดิมนะครับ ดีกว่าเป็นแฟลต ราบเรียบลงไปนะครับ ก็ดีไซน์มาโอเคเลยนะครับบานพับก็ค่อนข้างแข็ง นะครับ ดูแล้วคงทนถาวรแน่นอนนะครับ รุ่นนี้ขายในไทย เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัว คีย์บอร์ดก็จะมีภาษาไทยมาให้นะครับ แต่ว่าโมเดลที่เป็น 14 นิ้วเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะไม่มีตัว numpad มานะครับ ก็จะเป็น layout ปกติทั่วๆไปนะครับวันนี้สังเกตนิดนึงนะครับเนี่ยตรงนี้บริเวณเลข 1 2 3 4 ตรงนี้ เขาสามารถทำเป็น shortcut key ได้ นะหมายถึงว่าเราสามารถที่จะ save ปุ่มตรงนี้เป็นฟังก์ชันพิเศษ เวลาเราต้องการเรียกใช้ฟังก์ชันไหนบ่อยๆเนี่ยเราสามารถที่จะนะครับกดตรงนี้แค่ปุ่มเดียว แล้วก็เรียกใช้ความสามารถของแอปพลิเคชันนั้นๆได้เลยนะครับอันนี้ดีไซน์มาโอเค ถ้าเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ย จะมีไฟด้วย นะฮะใต้คีย์บอร์ดมี backlight มาให้กลางคืนนะครับมีไฟแสงสว่างทำงานในที่มืดได้นะครับปุ่มเปิดปิด อยู่ด้านข้าง ปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับรองรับ การอ่านลายนิ้วมือแล้วด้วย นั่นหมายถึงว่าเราสามารถที่จะแตะเปิดเครื่องพร้อมกับการล็อกอิน Windows ไปในครั้งเดียวได้เลย เยี่ยมนะครับดีไซน์มาโอเค ตัวเครื่องเอง นะครับ touchpad ใหญ่ นะครับจริงๆต้องบอกว่า touchpad ตัวนี้นะครับมี numpad ซ่อนอยู่ด้วย คือเราสามารถที่จะกดเปิด numpad ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นตัวเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นะครับก็สะดวกมากกว่าที่จะมาพิมพ์ตัวเลขนะครับที่อยู่เป็นแถวตรงๆแถวเดียวด้านบนตรงนี้นะครับอันนี้ดีไซน์มาได้เยี่ยมมากนะครับแล้วก็ feeling การสัมผัสก็ลื่น นะครับแล้วก็ firm นะครับอันนี้ก็ไม่กองแกงต้องบอกงี้สติกเกอร์ติดมาเพียบเลยมีอะไรบ้างเนี่ยนะฮะก็ อ่ะไหนๆก็มีคำว่า vPro แล้วก็ต้องบอกว่า เขาทำงานร่วมกับ CPU Intel ที่เป็น Gen 12 นะครับที่เป็น Core i7 ตามสเปคตอนนี้นะเป็น i7 เท่านั้นเลยผมยังไม่เห็นเบอร์อื่นนะครับแล้วก็รองรับเทคโนโลยี vPro นะครับมีความปลอดภัยในการทำงานนะครับ Management สะดวก ตัวเครื่องนะฮะมีกราฟิกการ์ดนะครับที่ on CPU ก็คือตัว Iris Xe นะครับจริงๆตัวนี้ประสิทธิภาพดีกว่าเดิมนะครับที่เป็น UHD เยอะมากๆนะครับเราดูหนังฟังเพลงได้สบายเลย นะครับมี Energy Star นะครับแล้วก็มีมาตรฐานเรื่องของการถนอมสายตา แล้วก็มี NFC ด้วย หลายๆท่านตอนนี้นะครับเริ่มใช้ NFC มากขึ้นนะครับทั้งเรื่องการชำระเงินนะครับหรือว่าการแตะการ์ดนะครับเพื่อดึงข้อมูลก็ support นะครับตัวนี้ support แต่ก็ติดมาซะเยอะเลยนะครับอันนี้ติดลงมาในตัว touchpad ด้วยนะครับผมก็แอบเห็นว่ามันก็ดูเลอะๆไปนิดนึงเนาะนะครับแต่ว่าก็เพื่อให้เราเห็นนะครับว่าตัวสเปคเครื่องเนี่ยเขาให้ฟีเจอร์อะไรมาบ้างนะครับ ระบบเสียงนะครับ Harman Kardon นะครับตัวนี้ได้มีการจูนนะครับให้ระบบเสียงเนี่ยผ่านมาตรฐานของตัว Harman Kardon มาแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่าเขาก็มีเทคโนโลยีชิปการถอดรหัสของตัว Dolby Atmos มาด้วยนะครับเผื่อว่าหลายๆท่านเอาไปดูหนังฟังเพลงนะดู YouTube นะครับเสียงก็จะมีความกังวานแล้วก็มีมิติมากขึ้นนะตัวนี้ support เรียบร้อยเลย นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเครื่องนะครับมียาง นะครับ เวลาปิดฝามาเนาะหน้าจอก็จะสัมผัสกับยางกันกระแทกเวลาเราเคลื่อนย้ายนะครับอยู่ทั้งหมด4ตำแหน่ง ตรงนี้เลยนะครับตัวเครื่องมีความเว้าตรงนี้นิดนึงด้านล่างนะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะนะครับเกี่ยวฝาเคสเปิดขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดด้วยมือเดียว เปิดได้นะครับตัวนี้ ความฝืดนะของตัวบานพับเนี่ยกับน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้าง balance นะครับสามารถที่จะเปิดได้ด้วยมือเดียว อันนี้ก็สะดวกดีนะครับหลายๆท่านคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องเล็กนะสำหรับผมเนี่ยบางทียุ่งๆเนาะมือนึงก็ไม่ว่างถือโทรศัพท์อยู่เนี่ยการเปิดด้วยมือเดียวได้เนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะฮะคราวนี้เรามาดูพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับมองจากทางด้านหน้าเครื่องนะครับด้านซ้ายก่อน ไล่เรียงจากบริเวณด้านหลังเลยนะครับตัวนี้เป็น Thunderbolt 2 พอร์ตนะครับรองรับตัวพวก Power Delivery เราสามารถที่จะชาร์จไฟตรงนี้ได้ HDMI นะครับ 2.0 USB Type A 3.2 Gen 2 แล้วก็มีพอร์ตนี้ Micro HDMI ชื่อเหมือนจะเป็นต่อจอนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเอามาต่อกับ นี่ตัวนี้ก็คือว่าแปลงพอร์ต Micro HDMI เนี่ยเป็น RJ45 สำหรับเอาไว้ต่อ network นะครับอันนี้ความเร็ว1 Gigabit per sec เขาให้สายมาด้วยนะใน packaging มีมาเลยครับ แล้วก็มี Universal Jack Audio เอาไว้เสียบหูฟัง headset แล้วก็ไฟการอ่านเขียนข้อมูลนะครับแบตเตอรี่แล้วก็ Information จะอยู่บริเวณด้านข้างของตัวเครื่อง อันนี้ครบแล้วด้านซ้ายคราวนี้มาดูด้านขวาของตัวเครื่องบ้าง อ่ะเริ่มต้นจากด้านหลังเช่นเคยนะครับ อันนี้เป็นตัว Kensington Lock ตัวนี้เป็น Mini Display Port นะอันนี้ตัวต่อจอได้นะครับ แต่ว่าเราต้องมีตัวสายนะครับ connector แปลงออกไปด้วยนะครับ รุ่นนี้ผมเกริ่นไปแล้วว่าเขา รองรับการใส่ซิม เพราะฉะนั้นก็มีสล็อต ซิมมาให้นะครับ รองรับ 5G นะแล้วก็ใน packaging ก็มีตัว กดซิมมาให้ด้วยนี่นะครับ ก็ใส่ซิมใช้เล่นอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ สะดวกเวลาเราทำงานอยู่ด้านนอก ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้ค่อนข้างเรียบกับตัวเครื่องนะครับ ปุ่มเสียงนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นUSB Type A 3.2 Gen 2 อีกพอร์ตหนึ่งทีนี้เรามาดูด้านใต้เครื่องบ้าง เอ้าก่อนจะไปด้านใต้เครื่องนะครับมีอีกพอร์ตหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น Smart Card Reader นะครับเขาแอบอยู่นิดนึงนะครับ เมื่อสักครู่ผมยังมองไม่เห็นเลยนะครับ ก็สามารถที่จะใช้พวกการ์ดที่มันมีชิป ID IC นะครับ สามารถที่จะเสียบเพื่อดึงข้อมูลได้นะครับ ASUS ก็มีมาให้นะค่อนข้างแปลกกว่าคู่แข่งนิดหน่อย เพราะว่าส่วนใหญ่ Smart Card Reader เนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โอเค ด้านใต้เครื่องนะครับ ผมเดาว่าตรงนี้ไม่ต้องเดาอะฮะก็คือเป็นช่อง ระบายอากาศนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการดูดลมเย็น นะครับ เข้าไปที่ตัวเครื่อง แล้วก็มีการเป่าความร้อนผ่าน heatsink ออกมาที่ด้านหลังเครื่อง ตัวนี้น่าจะเป็นช่องระบายอากาศเหมือนกันลำโพงน่าจะอยู่ด้านหน้า นี่ตรงนี้ นะครับ ทั้ง 2 จุด ตัวนี้เป็นลำโพงแบบสเตอริโอ นะครับ มีมาให้ 2 ตัวระบบเสียงก็ Atmos อย่างที่บอกไปแล้ว นะครับ ด้านใต้เครื่องก็จะมีสติกเกอร์ของ Windows ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่ารุ่นเนี่ยรองรับ Windows 11 Pro นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันที่เราใช้ปัจจุบัน แล้วก็มีพวก Serial Number ให้มาครับยางบางรอง นะครับ ด้านหน้า 2 จุด ด้านหลังยาวเลย โอเค น่าจะประมาณนี้แหละ นะครับคนนี้ ผมมาเล่าต่อสำหรับสเปคภายในเครื่องแล้วกันเนาะ CPU ผมเล่าไปแล้วคราวนี้เรื่องของ Memory บ้างนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับ Memory สูงสุดอยู่ที่ 64 GB แบบ DDR5 นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 4,800 Mega Transfer per sec ตัวดิสเป็น solid state Interface นะครับ ก็จะเป็นแบบ M.2 นะครับ วิ่งผ่าน PCI Express 4 มีมาแค่สล็อตเดียว นะครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าเราซื้อมาแล้วเราอัปเกรดดิสไม่ได้ ยกเว้นว่าเราถอนดิสตัวเดิมออก นะครับ เพราะว่าเขามีแค่สล็อตเดียว ส่วนของการเชื่อมต่อแบบไร้สาย ตัวนี้ให้ Wi-Fi นะครับ ชิป Wi-Fi มาเนี่ย เป็นแบบ Dual Band นะครับ support ทั้ง 2.4 GHz แล้วก็ 5 GHz เป็น Wi-Fi 6E เรียบร้อยนะครับ เร็วปื๊ดๆเลย แล้วก็รองรับบลูทูธนะครับเวอร์ชัน 5.3 ด้วยนะครับงั้นก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีล่าสุดแหละนะครับสำหรับการเชื่อมต่อแบบ ไร้สายนะครับที่ทาง ASUS ได้ให้เรามานะ ครบแล้วสิ ถ้าอย่างนั้นสเปคทั้งหมด เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ 63 วัตต์อาว นะครับ เป็นแบบ 3 เซลล์ แล้วก็มาพร้อมกับตัว อะแดปเตอร์น่ารัก ตะลักนะตัวสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มี สายไฟที่เป็นแบบ หูมิกกี้เมาส์ นี่ตัวนี้นะครับแต่เป็น Type C นะก็ดีของการชาร์จแบบ Type C คือเราสามารถเอาไปชาร์จ พวกอะไรนะ มือถือแท็บเล็ตได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ให้กำลังไฟ 65 วัตต์ แรงมากนะครับ ชาร์จมือถือที่เป็น Android เนี่ยผมว่าแป๊บเดียวเต็ม นะก็สามารถที่จะต่อกับตัวพอร์ต Type C ด้านบนของเครื่องได้เลย อันนี้ให้มานะครับ อันนี้ให้มาตัวแปลงเป็น พอร์ตแลนนะครับ ที่กดซิมให้มา เมาส์ให้มาด้วยนะครับ แล้วก็ที่ไม่ให้มาก็คือตัว stylus นะครับ ท่านไหนอยากทำงานวาดวาดเขียนเขียนต้องซื้อตัวนี้เป็น option สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับดีไซน์มาได้บางนะครับ ใช้วัสดุค่อนข้างโอเค มีน้ำหนักอยู่ที่ 1.48 นะครับ ไม่ถึง 1.5 โล นะตัวนี้ถือว่าพกพาสะดวกแล้วก็จอขนาด 14 นิ้วเองเนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นไซส์ที่ เหมาะที่สุดแล้วสำหรับการทำงานไม่เล็ก ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ก็ ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับตัว ASUS ExpertBook B7 Flip ตัวนี้ฟีเจอร์ครบถ้วนเต็มๆนะครับ ตัวเดียวจบนะครับ วัสดุดี สเปคแรงนะครับ ใช้ทำงานทั่วๆไปในออฟฟิศนะครับ หรือว่าแอปพลิเคชันที่ต้องการ เรียกประสิทธิภาพจาก Core i7 เนี่ย ตัวเนี้ยตอบโจทย์นะครับ